Hi ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพลอยก็เดินทางมาถึงที่อเมริกาได้ประมาณเอ่อสองวันแล้วนะคะ จากที่สุวรรณภูมิมาลงที่นิวยอร์กนะคะ ใช้เวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพลอยก็เลยต้องมีเวลาในการพักผ่อนหน่อยสัก สอง วันนะคะ เพื่อให้ร่างกายพร้อมก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนาะ ในที่อเมริกาเนี่ยการฉีดวัคซีนคุณสามารถเดินเข้าไปฉีดได้เลยหรือว่าจะจองผ่านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือพลอยเลือกจองผ่านออนไลน์ก่อนเนาะ make sure ว่าโอเค ตรงนี้พื้นที่นี้มีวัคซีนที่เราอยากจะได้ หรือว่าวันไหนอะไรยังไง ตรงไหนใกล้บ้านเราบ้างนะคะ ตอนนี้ได้จองไปแล้วเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นร้านวัตสันบูธอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้านขายยานะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปนั่นก็คือ confirmation ที่เราได้มาจากทางอีเมลนะคะ แล้วก็ตัวพาสปอร์ตส่วนวิธีการจองเดี๋ยวพลอยจะขึ้นให้ดูนะว่ามันต้องจองอะไรยังไงบ้าง ยังกับเซเว่น โอเคค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ เราก็มาเช็คอินก่อนนะคะ นี่โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าไปข้างในกันได้เลย Go ถึงแล้วนี่นะคะ เข้าไปฉีดในนี้
Vaccine, you might experience some muscle ache in the injection site. Um, with this one, also elevated temperature and fatigue can be the side effect. So you might feel a little tired, you might your temperature might go up a little bit. For those symptoms, we uh, suggest two extra strength Tylenol. Not Advil, not Motrin. The Tylenol is gonna help with the arm, but it's also gonna bring down that fever. If you take the Tylenol and you're still feeling pain in your arm, an ice pack right onto the injection site should help with the swelling. Other than that, the only thing we can suggest is just rest and lots of fluids. So take today and tomorrow easy and drink lots of water.
She sleep all day anyway.
<laughs> We'll add on to that drinking some water.
<laughs> Done?
All set.
Oh my god.
There we go.
Thank you.
No.
ตอนนี้เราก็นั่งรออยู่นะคะ เขาก็บอกว่าให้รอ สิบห้า นาที ก็ยังไม่ยังไม่มีอะไรนะ อันนี้ผ่านไปเยอะและเหลืออีก หก นาที
รอต่อไปครับผม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พลอยกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ก็ยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นมากเท่าไหร่นะ เมื่อวานก็มีอาการแบบว่า ปวดแขนนิดหน่อย แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็แบบอยากนอนไวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแล้วก็นอนเลย ตื่นเช้ามานะคะ ก็ มีนิดหน่อยก็คือแบบเหมือนแบบร้อนๆหนาวๆอ่ะ เหมือนจะไม่สบาย แต่ก็ยังไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้อาการก็คือปกติดีนะพลอยเลือกเป็นตัวไฟเซอร์นะคะ เพราะว่าญาติที่เนี่ยทุกๆคนอะคือฉีดไฟเซอร์กันหมดเลย แล้วก็เราก็มีความมั่นใจเนาะว่าโอเคญาติเราเลือกตัวนี้เราก็เลยเลือกฉีดตัวนี้ด้วยนะคะพลอยจองออนไลน์ไปอย่างที่บอกเพื่อนๆเนาะ เข้าไปที่เว็บไซต์ vaccine dot gov นะ เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ดูเอาไว้จองวัคซีนที่นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ พอเข้าไปแล้วอ่ะเราก็กรอก postcode หรือว่าเลขไปรษณีย์นะคะ มันก็จะขึ้นหมดเลยว่าโอเคแถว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 บ้านเราอะมีที่ไหนบ้างนะคะ ค่ะหลังจากที่เรากรอกเลขไปรษณีย์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลือกเอ่อวัคซีนแล้วเนาะว่าจะเอาโมเดอร์นาไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอะไรยังไงนะคะ เนี่ยสิ่งที่พลอยชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันโชว์ด้วยว่า วัคซีนที่เราเลือกอะตรงไหน out of stock แล้วก็ in stock บ้างคือชอบอะเหมือนช็อปออนไลน์เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะก็ กดนัดได้เลยนะคะ ดูวันเวลาที่ว่างเนาะแล้วในนี้ก็จะมี direction ให้นะคะว่าไปยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีบริการฟรีจาก Uber เพื่อพาเราไปฉีดวัคซีนด้วยค่ะ จะมีเมลส่งมาให้เรานะคะ เราก็เอาเมลตัวเนี้ยไปให้พนักงานที่ที่ฉีดที่เราจองไว้เนาะ แต่เมื่อวานอะที่ไปอะก็คือเอาพาสปอร์ตไปด้วย แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจองออนไลน์มาแล้วเรียบร้อย ก็เตรียมไปอะแหละ เออเขาก็แค่ถามชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็ฉีดแล้วก็เรียบร้อยเลย หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ใบใบหนึ่งมาเนาะ อุ้ยแม่รถ โควิด สิบเก้า vaccination record card นะคะ จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค ในนี้ก็จะบอกว่าเอ่อเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็วัคซีนที่เราฉีดโดสแรกคือวันที่เท่าไหร่ฉีดตัวไหนไปนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นบอกว่าโอเคพอฉีดไฟเซอร์ไปวันที่เท่าไหร่ที่ไหนนะคะ ตัวนี้อย่าให้หายเนาะ จะได้เอาไว้แสดงว่าโอเคเราฉีดวัคซีนครบแล้วฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะมาฉีดวัคซีนที่อเมริกาตอนนี้นะคะ ก็ดูข้อมูลเรื่องเอ่อเมืองที่จะไปฉีดดีๆเนาะ เพราะว่าบางเมืองเขาก็ให้ฉีดได้ หมายถึงว่าให้นักท่องเที่ยวฉีดได้บางเมืองก็ยังให้พลเมืองของเขาก่อนนะคะ ก็ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนดีๆสำหรับพลอยก็ฉีดที่นิวเจอร์ซีย์นะคะ คือเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวฉีดได้แล้วค่ะ อย่างนิวยอร์กอะไรเงี้ยก็เปิดให้นักท่องเที่ยวฉีดแล้ว จริงๆแล้วหลังจากฉีดวัคซีนเราก็ยังต้องป้องกันตัวเองเนาะ เวลาไปที่คนเยอะๆก็คือป้องกันตัวเอง เพราะว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ติดได้อยู่เนาะ แต่ว่าที่นี่นะคะสำหรับบางคนแล้วเขาก็ไม่ไม่ใส่แมสกันแล้วนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาฉีดสองโดสแล้ว หรือว่าเขามีความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนเป็นความสบายใจของแต่ละคนเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็ดูแลตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ มีสิทธิ์ติดติดเชื้อได้อยู่ ถ้ามีอัปเดตอะไรที่อยู่อเมริกานะคะ ก็สามารถไปติดตามพลอยได้ที่ใน ไอ จี นะคะ ยังไงก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คุยกันได้ใน ไอ จี เนาะ เพราะว่ามันจะสะดวกในการตอบได้ง่ายมากกว่านะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย